สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสูตรลับที่จะเปลี่ยนการ broadcast ไลน์แบบเดิมๆ ที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าส่งไปแล้วก็เงียบ ให้กลายเป็นเครื่องมือทำยอดขายที่ทรงพลังสุดๆ ที่เราเรียกกันว่า Smartcast ค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ เคยตั้งคำถามนี้กับตัวเองไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมเรา broadcast ไปหาลูกค้าตั้งเยอะแยะ แต่กลับถูกเมินซะงั้น ทำไมข้อความของเราถึงไม่ถูกเปิดอ่าน หรือที่แย่ไปกว่านั้นก็คือโดนบล็อกไปเลย ปัญหานี้เป็นอะไรที่เจ้าของธุรกิจหลายคนปวดใจอยู่ใช่ไหมล่ะคะ จริง ๆ สาเหตุหลักมันเรียบง่ายมากเลยค่ะ ก็เพราะว่าข้อความที่เราส่งไป มันไม่ตรงจังหวะชีวิตของลูกค้านั่นเองค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ลูกค้าที่เพิ่งจะรู้จักเรา เขาอาจจะยังไม่ต้องการโปรโมชั่นลดราคา แต่ลูกค้าที่ซื้อกับเราประจำแล้ว ก็อาจจะเบื่อโปรเดิมๆแล้วก็ได้ การส่งข้อความแบบเหวี่ยงแหไปหาทุกคน มันเลยไม่ได้ผลอีกต่อไปแล้วค่ะ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดจากการ broadcast ที่เหมือนเราตะโกนพูดกับคนเยอะ ๆ พร้อม ๆ กัน มาเป็นการทำ Smartcast ที่ให้ความรู้สึกเหมือนเราได้คุยกับลูกค้าแต่ละคนแบบตัวต่อตัวทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ข้อความนี้ส่งมาเพื่อเราจริง ๆ นี่นา โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่กลยุทธ์แรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือ Smart Tagging หรือการติดแท็กอย่างชาญฉลาดค่ะ หัวใจของมันก็คือการส่งข้อความให้ตรงเป้าไม่สเปะสปะนั่นเองค่ะ Smart Tagging ถ้าจะอธิบายง่าย ๆนะคะ มันคือการที่เราจัดกลุ่มลูกค้าตามพฤติกรรมและความสนใจของเขาค่ะ เพื่อที่เราจะสามารถส่งข้อความที่ใช่ ที่เขาอยากรู้จริง ๆ ไปให้ได้มากที่สุด การตลาดที่ดีมันเริ่มต้นจากการที่เราต้องแยกแยะลูกค้าของเราให้เป็นก่อนเลยค่ะ แล้วเราจะติดแท็กจากอะไรได้บ้างล่ะ โอ้โห ได้จากทุกการกระทำของลูกค้าเลยค่ะ เช่น เราอาจจะสร้างแท็กสำหรับกลุ่มลูกค้าใหม่ กลุ่มลูกค้าที่ซื้อซ้ำบ่อยๆ หรือกลุ่มที่เข้ามาดูสินค้าชิ้นนี้แล้ว แต่ยังไม่ตัดสินใจซื้อ หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่คลิกลิงก์ที่เราส่งไป หรือเคยทักก็มาถามข้อมูลบางอย่าง ทั้งหมดนี้มันบอกความสนใจของลูกค้าได้ดีมากๆเลยค่ะ และผลลัพธ์ที่ได้มันทรงพลังมากค่ะ เพราะลูกค้าจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่า เออ ข้อความนี้ส่งมาเพื่อฉัน มันไม่ใช่แค่โฆษณาทั่วไปที่ส่งหาใครก็ได้ และความรู้สึกพิเศษนี่แหละค่ะ ที่จะเปลี่ยนคนที่ไม่เคยสนใจ ให้กลายมาเป็นลูกค้าประจำของเราได้ ทีนี้พอเราแยกกลุ่มลูกค้าได้แล้ว สเต็ปต่อไปก็คือการส่งข้อความที่ใช่ในเวลาที่ใช่ค่ะ ซึ่งนี่ก็คือหลักการของกลยุทธ์ที่ สอง ที่เราเรียกว่า the heat ladder หรือบันไดวัดระดับความร้อนของลูกค้านั่นเองค่ะ เราจะแบ่งลูกค้าออกเป็น สาม ระดับความร้อนนะคะ กลุ่มแรกคือ cold หรือกลุ่มลูกค้าใหม่ที่เพิ่งรู้จักเรา กลุ่มนี้เราจะยังไม่ขายของค่ะ แต่จะส่งคอนเทนต์ที่สร้างความเชื่อใจไปให้ เช่น เรื่องราวของแบรนด์หรือรีวิวดีๆ พอเขาเริ่มสนใจมากขึ้นจนกลายเป็นกลุ่ม warm เราถึงจะเริ่มส่งข้อเสนอให้ทดลองใช้ หรืออธิบายว่าแบรนด์เราแตกต่างยังไง และเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมซื้อจนกลายเป็นกลุ่มฮอตทีนี้ล่ะค่ะ คือจังหวะที่เราจะส่งโปรโมชั่นเด็ด ๆ หรือ Limited Offer เพื่อปิดการขายค่ะ และความมหัศจรรย์มันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือเราสามารถใช้ เอ ไอ กับระบบ Automation มาช่วยส่งข้อความตามระดับความร้อนพวกนี้ได้ แบบอัตโนมัติเลยนะคะ ระบบมันจะคอยดูพฤติกรรมของลูกค้า แล้วก็ส่งข้อความที่เหมาะสมให้ทันทีเลยทำให้กระบวนการขายของเราไหลลื่นไม่มีสะดุดเลยค่ะ และเพื่อที่จะทำให้การสื่อสารของเรามันทรงพลังขึ้นไปอีกขั้นนะคะ เราจะยกระดับจากการที่เราเป็นคนคิดว่าจะส่งอะไรให้เขา ไปสู่การให้ลูกค้าเป็นคนเลือกเส้นทางของตัวเองค่ะ นี่คือกลยุทธ์ที่ สาม Customer Led Journeys ค่ะ มันมีหลักจิตวิทยาข้อหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เขาบอกว่าการให้ลูกค้าได้คลิกเพื่อเลือก คือหัวใจสำคัญของการสร้างการมีส่วนร่วมค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนควบคุม เขาก็จะอยากที่จะไปต่อกับเรามากขึ้น แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ง่ายมาก ๆ เลยค่ะ ผ่านฟีเจอร์อย่าง Flex Message ใน ไลน์ แค่เราสร้างข้อความที่มีปุ่มให้เขาเลือก เช่น อยากรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษคะ ระหว่างรีวิวสินค้า โปรโมชั่นล่าสุด หรือวิธีการใช้งาน พอเขาคลิกเลือกปุ๊บ ระบบก็จะติดแท็กให้อัตโนมัติ แล้วก็ส่งข้อมูลที่ตรงกับสิ่งที่เขาอยากรู้ไปให้ทันทีเลยค่ะ สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ แล้วผลลัพธ์ที่ได้มันต่างกันขนาดไหน โอ้โห ตัวเลขมันฟ้องเลยค่ะว่า การใช้วิธีนี้สามารถเพิ่มอัตราการมีส่วนร่วมหรือ engagement rate ได้มากกว่า สาม เท่า จากค่าเฉลี่ยที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์พุ่งขึ้นไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้เลย นี่แหละค่ะ คือพลังของการทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาเป็นคนควบคุม เอาละค่ะ มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว นั่นก็คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ของการทำ Smartcast ค่ะ มันสามารถเปลี่ยนข้อความที่เคยถูกมองว่าเป็นสแปม ให้กลายเป็นข้อความที่ลูกค้ารอคอยได้จริง ๆ นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อัตราการคลิกข้อความหรือ Click Through Rate เนี่ยสูงขึ้นถึง สามถึงห้า เท่า ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดเลยค่ะ สามถึงห้า เท่า ลองนึกภาพตามนะคะว่ามันหมายถึงมีคนสนใจเปิดดูสินค้าและโปรโมชั่นของเรามากขึ้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์จากที่เคยส่งแล้วเงียบ ตอนนี้กลายเป็นข้อความที่คนแย่งกันคลิกค่ะ อย่างที่ สอง ที่น่าดีใจไม่แพ้กันเลย ก็คืออัตราการบล็อกลดลงไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ลดลงไปกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะ นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ว่าเรามาถูกทางแล้ว เพราะเมื่อลูกค้าได้รับแต่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง เขาก็ไม่รู้สึกรำคาญ และอยากอยู่กับแบรนด์ของเราต่อไปค่ะ และที่สำคัญที่สุดผลลัพธ์ที่เจ้าของธุรกิจทุกคนอยากได้ยิน ยอดขายเพิ่มขึ้นเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ และที่น่าทึ่งคือตัวเลขนี้เกิดขึ้นภายใน สามสิบ วันแรกที่เริ่มใช้กลยุทธ์นี้เลยนะคะ นี่คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้ของการเปลี่ยนจากการเหวี่ยงแห มาเป็นการสื่อสารที่เข้าใจลูกค้าอย่างแท้จริงค่ะ หัวใจของทั้งหมดนี้มันก็คือการทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า ทุกข้อความที่เราส่งไป มันมีความหมายกับเขาค่ะ ไม่ใช่แค่การส่งข้อความแบบส่งส่งไปอีกต่อไปแล้ว เห็นไหมคะว่า แค่เราเปลี่ยนมุมมองจากการพูดใส่มาเป็นการพูดคุยเนี่ย มันสามารถปลดล็อกยอดขายได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวคำถามสำคัญก็คือ แล้วธุรกิจของคุณล่ะคะ พร้อมที่จะเริ่มคุยกับลูกค้าอย่างชาญฉลาดแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว และอยากจะเรียนรู้เทคนิคการใช้ เอ ไอ กับ LINE Deep Funnel ให้ลึกซึ้งกว่านี้ สามารถติดตามกันต่อได้เลยนะคะ ที่ LINE Official Account at Drgim ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ